สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมและก็ติดตามนะครับพบกับผมนะครับ วิถีไทยบ้านคนบ้านนานะครับวิถีเกษตรไทยบ้านๆนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือ หัวมันนะครับมันหวานญี่ปุ่นนะครับมันหวานญี่ปุ่น นะครับ มันหวานญี่ปุ่นวันนี้จะมา เพาะนะครับเพาะ ขยายพันธุ์มันหวานญี่ปุ่นนะครับ จะเอาไปลองปลูกนะครับเราอยากทานอะไรนะครับอยากกินอะไรนะครับเราก็จะสรรหามานะครับ มันหวานญี่ปุ่นนะครับมี หลายสีนะครับ นะเขาว่ารสชาติ หอมหวานอร่อยด้วยนะครับ เราอยากกินมันหวานญี่ปุ่นดูนะครับเราก็ต้องมา ขยายพันธุ์นะครับ ครับมันหวานญี่ปุ่นนะครับมีหลายสีนะครับมีหลายสีเนื้อนะครับเนื้อของเขามีหลายสีนะครับ มีสี สีส้มนะครับก็มีนะครับ สีเหลือง ก็มีนะครับสีม่วงก็มีนะครับรสชาติจะแตกต่างกันนะครับ ครับ นี่เป็นหัวมันสีม่วงแดงนะครับม่วงแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เพาะนะครับ ขยายต้นพันธุ์นะครับเพื่อที่จะเอาไปลงแปลงนะครับแล้วก็ปลูกดูครับ ปลูกทุกอย่างที่เรากินกินทุกอย่างที่เราปลูกนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่มีนะครับ หัวมันนะครับเนี่ย กับหัวมัน หัวมัน หวานญี่ปุ่นนะครับ มันหวานญี่ปุ่นราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเพาะขยายพันธุ์ดูนะครับ แล้วก็มีมีดนะครับ มีมีดนะครับ แล้วก็ ครุถังนะครับครุถังกระบะนะครับแล้วก็มี ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอก กับนิดหน่อยนะครับปุ๋ยคอกแห้งแล้วนะครับหมักแล้วนะครับ หมักแล้วนะครับเราจะไปผสมนิดหน่อยนะครับนะครับไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าเราจะเพาะ นะครับเพาะไปก่อนนะครับ ปุ๋ยคอกแห้งแล้วหมักแล้วนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ ครับ เพาะใส่กระบะก่อนนะครับ ให้ ต้นเขางอกก่อนนะครับเราถึงจะ เอาไปลงแปลงปลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ การขยายพันธุ์ด้วยหัวนะครับถ้าเราไม่มีต้นพันธุ์นะครับ เราก็จะเพาะด้วยหัวนี่แหละครับ ครับ เดี๋ยวเรามารับชมนะครับวิธีการ ขยายพันธุ์นะครับเพาะพันธุ์มันหวานญี่ปุ่น โดยใช้ หัวมันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำกันเลยนะครับวิธีการเพาะนะครับ เราก็จะใช้มีดนะครับมีดนะครับ หั่น หัวมันนะครับเป็นชิ้นๆนะครับผมเป็นชิ้นๆแล้วเราก็เอาไปลงที่กระบะเพาะของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ผ่านะครับหัวมันนะครับว่าผ่าอย่างไรนะครับ ก็ตัดเป็นท่อนๆนะครับผม อันนี้เป็นมันหวานญี่ปุ่นนะครับ เนื้อเป็นสีเหลืองนะครับเป็นสีเหลืองนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับมันจะมีเนื้อ สีม่วงนะครับสีส้มก็มีนะครับมีสีเหลืองนะครับ เราหั่นเป็นท่อนๆนะครับ แล้วก็ผ่าครึ่งนะครับผม ผ่าครึ่งนะครับแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ผ่าครึ่งนะครับอีกนะครับ ครับเป็นสามเหลี่ยมนะครับผมสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ครับ ผ่าครึ่งนะครับผมผ่าครึ่ง นะครับเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เป็นสามเหลี่ยม แล้วเราก็เอา ไปเพาะที่กระบะของเราเลยนะครับผม หัวหนึ่งนะครับเราก็จะได้หลายชิ้นนะครับผมนะครับหนึ่งหัวนะครับเราก็ได้หลายชิ้นนะครับ เห็นไหมครับ หัวเดียวนะครับนี่นะครับ นี่ครับผม หั่นเป็นท่อนๆนะครับ ประมาณนะครับประมาณสองนิ้วนะครับ ประมาณสองนิ้วนะครับ ได้แล้วครับ ตัดครึ่งนะครับผ่าครึ่งนะครับ ให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับผม ครับผมสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เราก็เอานะครับ กระบะที่เราจะเพาะนะครับ นำหัวมันนะครับ มาใส่ที่กระบะเพาะเลยนะครับผมโดยการกดนะครับลงไปนะครับ กดลงไปนะครับ เอาด้านที่เป็น ด้านเหลี่ยมนะครับลงไปนะครับผม เป็นมุมแหลมลงไปนะครับ นะครับ แล้วก็ก็จะเหลือนะครับ เหลือ นะครับบริเวณนี้นะครับ ต้นเขาก็จะเริ่มงอกออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยครับ เรานำชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับนี่ที่เราเพาะไว้นะครับ นี่ผมใช้แค่สองหัวนะครับ เราก็ได้หลายชิ้นนะครับ เราก็มาใส่ที่ นะครับกระบะเลยครับมาวางนะครับ มาวางเรียงกันนะครับแล้วกดลงไปครับ ครับ กดลงไปเลยนะครับ กดลงไปเลยครับกดลงไป กดไปไม่ต้องลึกมากนะครับ ครับไม่ต้องลึกมากนะครับผม นะครับ กดลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องลึกมากนะครับ เรากดลงไปนะครับ ให้โผล่ขึ้นมานะครับ ถ้าเรา ลึกเกินไปนะครับ มันก็อาจจะเน่าได้นะครับมันอาจจะเน่าได้นะครับหัวจะเน่าได้นะครับ ต้นมันก็จะไม่งอกนะครับผม ครับ ให้เหลืออยู่ประมาณแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวประมาณ นะครับทิ้งไว้นะครับรดน้ำนะครับรดน้ำพอชุ่มนะครับ ประมาณสิบห้าวันถึงยี่สิบวันนะครับก็จะเริ่มมี ต้นนะครับโผล่ออกมานะครับโผล่ออกมานะครับเราก็สามารถที่จะ เอาไปขยายพันธุ์นะครับหรือเอาไปปลูกได้นะครับผม การเพาะพันธุ์นะครับถ้าเราไม่มีต้นกล้านะครับโดยการใช้หัวนะครับ ใช้หัวมันนะครับมาเพาะนะครับ ครับ พอต้นสมบูรณ์แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะ นำไป ปลูกนะครับลงแปลงนะครับอีกทีหนึ่งนะครับเพาะไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ดินนะครับดินตัวนี้นะครับอย่าให้แฉะมากนะครับพอชื้นนะครับถ้าเราเติมน้ำเยอะจนเกินไปนะครับ มันจะทำให้หัวมันเน่าได้นะครับผมเน่าได้นะครับ นะครับ กดให้ลึกพอประมาณนะครับนะครับแล้วก็รดน้ำนะครับรดน้ำให้ชุ่มนะครับรดน้ำให้ชุ่ม นะครับ รดน้ำให้ชุ่ม ไม่ต้องรดน้ำจนแฉะนะครับไม่งั้นหัวมันมันจะเน่าได้นะครับผม วิธีการนะครับเทคนิคการขยายพันธุ์ นะครับ มันหวานญี่ปุ่นนะครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับต้นที่ ที่ผมเพาะไว้แล้วนะครับเพาะไว้แล้วนะครับเป็นมันหวานนะครับมันหวานญี่ปุ่นนะครับผม มันหวานญี่ปุ่นสีเหลืองนะครับตัวนี้สีเหลืองนะครับหัวสีเหลืองนะครับตัวนี้จะเป็นมันหวานญี่ปุ่นนะครับ หัวสีม่วงแดงนะครับสีม่วงแดงเนื้อสีเหลืองนะครับผมนะครับนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับต้นที่ผมเพาะไว้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นมันหวานญี่ปุ่นนะครับมันหวานญี่ปุ่นที่ผมเพาะไว้แล้วนะครับ มันหวานญี่ปุ่นอันนี้เป็นมันหวานญี่ปุ่น หัวสีเหลืองนะครับ เป็นหัวสีเหลืองนะครับ รสชาติเขาจะแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราจะนำนะครับ ต้นพันธุ์ไปขยายอีกทีนึงนะครับ เราอยากทานอะไรเรากินอะไรนะครับเราก็ สรรหานะครับมาปลูกนะครับให้ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีนะครับ ต้นพันธุ์นะครับหรือกิ่งพันธุ์นะครับเราก็จะ มาขยายพันธุ์นะครับเพาะพันธุ์โดยการใช้ หัวนะครับ ประมาณสิบห้าวันยี่สิบวันนะครับ ก็เริ่มจะมี ต้นนะครับออกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า มันงอกยังไงนะครับเนี่ยที่ผมเพาะไว้นะครับ เพาะง่ายๆนะครับ เพาะง่ายๆนะครับ ดึงให้ดูเลยครับผม มาแล้วครับ นะครับนี่คือหัวนะครับ มันหวานญี่ปุ่นนะครับนี่ครับ โดยการผ่าครึ่งนะครับอันนี้ผมผ่าครึ่งนะครับ มันหวานญี่ปุ่นนะครับ แล้วเขาก็จะออกรากเห็นไหมครับ นะครับ การเพาะนะครับโดยการใช้หัวนะครับ ครับ ออกมาแล้วก็จะออกรากนะครับนะครับเดี๋ยวจะออกราก เราก็จะเอาต้นพันธุ์ตัวนี้นะครับ หัวหนึ่งนะครับ ได้หลายต้นนะครับหัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นมันเทศมันหวานนะครับ สีเหลืองนะครับสีเหลืองนะครับ นะครับ สีเหลือง นะครับตัวนี้เป็น หัวสีม่วงแดงนะครับสีม่วงนะครับเนื้อสีเหลืองนะครับ อันนี้หัวก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีขาวเหลืองนะครับ หัวหนึ่งสามารถเพาะได้หลายต้นนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะไปทดลองแล้วก็ปลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกครับ ว่ามันงอกยังไงนะครับ อ่านะครับตัวนี้ ครับรากออกเยอะแล้วครับนี่ออกเยอะแล้วนะครับ มันหวานญี่ปุ่นนะครับ เขาว่ารสชาติหวานมันหอมด้วยครับ วิธีการขยายพันธุ์ง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะ ตัดนะครับ ตัดต้นพันธุ์ตัวนี้นะครับไปลงแปลงปลูกดูนะครับ เพื่อที่ขยายพันธุ์นะครับให้ได้ มากยิ่งขึ้นนะครับผม ง่ายๆครับ ต้องลองครับ ถ้าไม่ลองเราก็ไม่รู้นะครับผม ออกรากดีมากครับนะครับ เราใส่ปุ๋ยคอกไปด้วยนะครับผมนี่ไงปุ๋ยคอกนะครับ เดี๋ยวรากเขาก็จะมากินนะครับ ปลูกง่ายๆครับ มันอันนี้ต้นใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ให้เยอะขึ้นนะครับ มันหวานญี่ปุ่นครับผม อย่าลืม กดติดตามนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กับชีววิถีเกษตรพอเพียงนะครับวิถีไทยบ้าน เกษตรไทยบ้าน คนบ้านนานะครับผม เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูนะครับว่าเรา เอาไปเพาะนะครับไปแปลงเพาะแล้วก็ผลผลิตมันจะออกมาอย่างไรนะครับแล้วก็ มาติดตามเทคนิคการปลูกนะครับ อีกทีหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปหน้าครับพบกันใหม่กับผมนะครับชีววิถีเกษตรพอเพียง ครับ สวัสดีครับผม